ทำกินที่บ้านคลิปนี้มาแบบยาวๆจุกๆ
เสร็จแล้วน่ากินสุดๆอร่อยมาก
มันจะชอบมีคำหนึ่งมันพุ่งขึ้นมา
ว่า
ประเสริฐ
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
จริง
ช่วงนี้หันมาลองกินมัทฉะ นิ้งเลยซื้อตัวทดลองมาลองกินนะคะ ว่าเราเนี่ยชอบชาเขียวระดับไหน
สั่งชาเขียวในตอตอมาอยากมาลองมากกับตัวที่เชคอันจิ๋วเนี่ย มาลองกัน รสชาติไม่เหมือนกันมีสิบแบบสิบสูตรมาหลับตาหนึ่งสองสามเฮ้ย
เกณฑ์ไม่ชา
เกณฑ์ไม่ชากินทีห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ว้าอ่าปิดไม่ดีอ่ะ โอ้ทำไมยี่ห้อนี้มันเข้มข้นขนาดนี้อ่ะ คุณน่าจะชอบ
แต่มันจะอร่อยสำหรับคนกินชานะมันดูเป็นชาจริงๆเลยอะ
ใช่แบบชาเขียวอ่ะ ทำอีกแก้วหนึ่งเอาปะ
มา
เดี๋ยวลองทำอีกแก้วนะคะเป็นลาเต้ตอนนี้ห้องครัวจะเขียวทั้งห้องครัวแล้วอะ <laughs> เขาบอกว่าถ้าชงลาเต้ให้ใส่ warm water แล้ว shake แล้วก็ milk เก้าสิบมาเริ่ม โอ้ ดีเขียวแบบเข้มข้นมาก น่ารักมาก อร่อยเข้มข้นอะ
ใส่นมหวานนี้
โหตื่นเลยอะ
อืม
นัว <laughs> กินชาเขียวแล้วดีด
เปิดตู้เย็นไปเห็นฟักทองแล้วก็ไข่ คิดเมนูนี้ได้ทันทีว่าต้องเป็นฟักทองผัดไข่เท่านั้น จริงๆถ้าใช้ไข่เป็ดเนี่ยจะนัวกว่านี้
เนี่ยเอาข้าวคลุกน้ำพริกเนี้ย คือที่สุด
อืม
อืมพี่โอ๊ตหอมปลามากเฮ้ยอร่อย
เป็นไง
อืมเฮ้ย
อืม
ผัดฟักทองได้ปะ
อืมเข้มข้นได้กว่านี้นิดนึง
อืมไม่อยากปรุงเยอะอะ
สายคลีนอ่ะ
จริง อืมจริงๆรู้แล้วแหละแต่ว่า ปรุงน้อย
รู้นะมันไม่ทำ
ยังอยากได้กินมื้อต่อไปอยู่ไหม
อยากครับ
ผัดฟักทองเลิศมากมันแซ่บถึงใจมากเลยอะ
คือเผ็ดขนาดต้องลุกไปหยิบน้ำอ่ะ
อร่อยไหม
อืม
อุ้ย มีคนหนึ่งรออยู่ข้างนอก
ส่วนมื้อนี้ถ้าใครติดตามนิ้งเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกันดี
กับหมี่เย็นไก่ทอด
เป็นเมนูกันตายนะ แล้วก็ทำง่ายมาก นิ้งจะเอาไก่ไปชุบไข่ แล้วก็ชุบแป้ง แล้วก็ชุบเกล็ดขนมปัง แต่เราจะพยายามอัดสลัดผักเข้าไปนะ เพราะว่าพี่เอิร์ธเนี่ยบีบมานะคะ ว่าขอมีอะไรเขียวๆทุกมื้อ
ขอบคุณครับ
วันนี้ลองใส่น้ำสลัดอันใหม่เป็นน้ำสลัดยูซุ
เนี่ย
อืม อุ้ยมะเขือเทศอร่อยอ่ะ
อืม อืมอิตาดากิมา หืมอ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 ยากรักคุณอ่ะ ไก่อร่อยมาก ไก่ทงคัตสึแฟนทำอร่อยมาก กุโตะกุโตะ
จุยใช่ปะ
จุยมากไก่อร่อยมากอ่ะ กิจ๋าดิถ้าเส้นแบบ เย็นกว่านี้นะ perfect เลย อร่อยมากอ่ะ
อร่อย อร่อยมาก
จริง
เช้านี้นิ้งจะอบไก่ย่าง และนี่เป็นครั้งแรกนะคะ ที่จะทำมะเขือเทศผัดไข่พี่เอิร์ธเนี่ยแกก็ชอบกินมะเขือเทศเป็นทุนเดิมอยู่แล้วใครชอบกินแล้วก็อยากผิวสวยใส
แล้ว ถ้า
นี
ลองไปทำเม่นูนี้กันดูนะง่ายมาก
ทำ
ปีปีเปิดให้หน่อยได้ไหม เปิดไม่ได้อ่ะ
ได้
ฮะ
หอมอ่ะทำอะไรให้กินน่าหอม นี่ โอ้ยได้กินรสชาติแบบนี้แล้วอร่อยอ่ะ อืม
คุณต้องชอบอ่ะเพราะว่าเป็นมะเขือเทศอ่ะ
อุ้ย อร่อยอ่ะ
จริงปะ
โหแต่ถ้าเป็นคนไม่กินมะเขือเทศนี่ตายเลยนะ ขอบคุณครับพี่ครับ
ลูกเรียกร้องอยู่ตาลูกแล้ว
ขอบคุณมากเลยครับ โหที่รัก พอมีผักแล้วอะ เขาเหมือนเขากินในนี้เลยอะน้ำพริกอ่อง
เอาอีกแล้วเมนูนี้ก็เป็นอีกเมนูที่ไม่เคยทำ เห็นดอกขจรขายในแมคโครนะคะแล้วก็ซื้อมาเลย ซึ่งตอนที่นิ้งไปเวียดนามอ่ะนิ้งได้ไปกินผัดดอกขจรมาแล้วมันอร่อยมากจนแบบติดรสชาติอะอยากกลับมากินที่ไทยอีก ก็เลยเป็นที่มาของมื้อนี้นะคะ ดอกขจรผัดวุ้นเส้น
มาชิม
อิตาลีมา อืม
ได้ไหม
อร่อยมาก
ไอ้ดอกขจรมันหวานอ่ะ
อืม ใช่
นี่ไม่ใส่น้ำตาลเลยอะ
อร่อยมาก มองเห็นความผอมในอนาคตแล้วอะ
แต่ถ้ากินหมดนี่ไม่พร้อมนะ
ไม่ผอม
หืมอร่อยมาก
อืม
อืม เลิศอ่ะ นี่ไส้กรอกชีสเบเบ้ อือหือ
โดนเหรอ
มีชีสแล้วอร่อย
อืมโอ้โหอร่อยกว่าไม่ทายเยอะเลย
เหรอ
อืม โหยยากอร่อยว่ะมือเนี้ยคุณแค่ใส่อกเหรอ ไก่อะ
ไมโครเวฟ
แค่นั้นเลยเหรอ
อืม
อืมอร่อยมากที่รักภูมิใจในตัวคุณว่ะ
อร่อย
ส่วนมื้อนี้เนี่ยให้ feel เป็นโรงอาหารนะคะ นิ้งไปแอบถอยถาดหลุมมาแล้วเห่อะมาก บวกกับถามพี่เอิร์ธว่าชอบนิ้งทำเมนูอะไรที่สุดเท่าที่เคยกินมา แกก็ตอบเมนูนี้เลยเป็น wrap ไก่แบบนี้นะคะ นิ้งจะใส่ไก่เทริยากิเข้าไป คือเมื่อก่อนอ่ะนิ้งจะอยู่ที่คอนโดแล้วก็มีหม้อทอดเล็กๆใบนี้แหละ เราก็ทำเมนูนี้ให้เขากินแล้วมันกลายเป็นแบบติดความทรงจำ ทุกครั้งที่พี่เอิร์ธได้กินเมนูนี้แกจะมีความสุขมากๆอ่ะ
มาแล้ว ดูน่ากินปะ
น่ากินมาก
ดูก่อนไหม ไหนกินให้ดูหน่อย
กดเอ็นดูตรงไหนมีใจ มาที่ยากตัว จะรู้ว่ามือสิบหรือวัน
วุ่นวายมากบ้านเรา
อยากลงไอจีอ่ะ อยากโซอวดทุกคนว่าฟาร์มดี อืมไส้กรอกอร่อยขึ้นนะ พอทำเป็นซอสมะเขือ
อันนี้ดีปะ
อืม อืมอืมอืมอร่อยอ่ะ
อันนี้ดีเหรอ
อืมอืม อร่อยมากครับ อร่อย
แป้งดีปะ
อืมแป้งนี้อร่อยนะมันกรอบๆนิดนึงเลย
เข้าไปเข้าหม้อทอด
ส่วนมื้อสุดท้ายเป็นมื้อที่พี่เอิร์ธหิวมือสั่นเราก็เลยต้องรีบทำนะคะ
สั่น
ซึ่งเมนูนี้ทำง่ายแล้วก็เร็วมากๆเป็นข้าวหน้าเนื้อแต่ความพลาดของดิฉันก็คือนิ้งอะทำเค็มเกินไปนะคะ
มาก แต่
ใครจะไปทำตามก็ลดความเค็มลงมาหน่อย
เรียบร้อย ไป เสร็จแล้วน่ากินสุดๆทัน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 
ทัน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 ที่ขอบคุณมากเลยครับ
พี่ลองชิมให้หน่อยดิ
อุ้ยหอม เหมือนไปร้านเลยอ่ะ
มั่วๆนะเนี่ย
ไม่มั่วแล้วอันเนี้ยฝีมือมากพี่ยักษ์เหมือนสั่งร้านเลยอ่ะแล้วอยากทำเร็วมากคุณรู้วิธีทำได้ไงอ่ะ
จินตนาการ
เก่งอ่ะ ร้อน อืมอร่อยมากเลยอ่ะพี่ยักษ์เก่งอ่ะนิดนึง
เค็มไปปะ เค็มไปปะ เค็มไปเหรอ
อืม
อืมต้องกินกับข้าวลึกๆไง
อยากขอบคุณมาก
เออ ที่ผ่านมากินเมนูฝีมือเขาเป็นไง กินมากี่วันแล้วรู้ตัวปะ
ๆประมาณประมาณสี่วันละ
เฮ้ยสี่วันเองเหรอ
ใช่
รู้ได้ไง
ใช่ปะล่ะ ไม่วันนี้รวมเป็นวันที่ห้าวันเนี้ย
ไอเดียเริ่มไม่มั่นใจละดูสิ
มันเนี่ยอาจจะเริ่มมีคำถามละมื้อแรกที่ทำให้กินคืออะไรโอ้โห
หุยคุณเก่งอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่เป็นไงแฟนทำข้าวให้กินรู้สึกไง
จะชอบแบบว่าเวลาแฟนทำมาแล้วมันจะชอบมีคำหนึ่งมันพุ่งขึ้นมา
ว่า
ประเสริฐ
จริงว่าอันนี้จริง
จริงๆรู้สึกว่าเราเป็นคนโชคดีอ่ะ
รู้สึกอย่างนั้นจริงๆเหรอ เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงคุณการที่แฟนทำข้าวให้กินทุกเช้านี่มันเป็นอะไรที่โคตรดีเลยนะเว้ยคือก่อนหน้าเนี้ยนิ้งอะทำกับข้าวบ่อยมากแล้วก็ไม่ได้ทำช่วงนึงเพราะว่ายุ่งมากเสร็จ
แล้วก็ feel คิดถึงเหรอ
อืมคิดถึงมันเป็นช่วงที่เอิร์ธอะ เริ่มหันมากินข้าวเช้าเพราะว่าออกกำลังกาย
เออ
แล้วนิ้งก็ตัดสินใจว่านิ้งจะตื่นเช้าเพื่อมาทำข้าวเช้าให้เรากิน มันใช่ป่ะมันมันใช่คำว่าประเสริฐป่ะ
เดี๋ยวคนดูจะแบบว่าเฮ้ยอวยเกินอะ
เอ้าของจริง
รสชาติอะเป็นยังไง ลุ้นๆปะเป็น feel ว่าอร่อยบ้างไม่อร่อยบ้าง
ทุกครั้งที่นิ้งทำแบบอาหารฝรั่งอะ
อืม
แบบอาหารแบบว่าพวกแป้งเนื้อผัก ไม่เคยพลาดเลยอร่อย
เพราะมันไม่ต้องปรุงไง
แต่ว่าปรุงอ่ะมันจะมีวันแรกที่จืดเลยส่วนวันเนี้ยก็จัดมาก แต่ว่ามีวันที่อร่อยมากด้วยแบบสลับกันไปคอยดูนะอันเนี้ยสี่วันใช่ไหมอีกสักประมาณแบบสิบวันโหมาสเตอร์เชฟ
ไม่เลิกทำ
มา
<laughs> เอาไงสรุปดีไหมแฟนของข้าว
ดีสิครับอร่อยทุกมื้อดีทุกมื้อมันมีคุณค่าทางใจนี่แหละแต่จริงๆสุดท้ายอ่ะ
โอเค
มันจะอร่อยไม่อร่อยมันไม่สำคัญอะมันสำคัญที่ความรู้สึกอ่ะแค่เขาตั้งใจทำให้เรากินเราก็มีความสุขมากๆ
สุดยอดเพื่อได้กินต่อ ถ้าใครชอบให้ทำอาหาร จะพยายามตั้งใจถ่ายมาให้ดูเพราะว่ามันมีทั้ง TikTok YouTube รู้สึกว่าดิฉันโฟกัสหลายสิ่ง แล้วก็มีอาหารที่ต้องแบบว่าทำอีกก็เลยรู้สึก ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์ให้กำลังใจด้วยนะคะบ๊าย
เขาอยากให้เปิดร้านอาหารกดไลค์มาด้วยนะครับ
ไม่เปิดค่ะ ไม่เปิด
ทำกินที่บ้าน อี พี ต่อไปจะทำเมนูอะไรเตรียมติดตามได้เลย ขอบคุณเพื่อนๆที่หิวตามกันนะคะ